สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจออกรถกับหนิง OK ที่สุดนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ เป็น 4 ประตูรุ่น LDA ค่ะวันนี้ LDA ยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบใส่เป็นแม็ก TE 37 ก้านยกหยอดแดงสีดำเงานะคะ ของแต่งล้อแม็กเลือกใส่เป็น ตัวของครอบเบรกสีดำครอบเบรกแดงนะคะน็อตแดงดุมดำและก็พ่นดรัมเบรกนะคะ หรือว่าดุมข้างหลังเป็นสีแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยกับโปรโมชั่นเริ่มต้น 29,000 บาทนะคะสำหรับ 4 ประตูยกสูงรุ่น LDA นะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา มีเกียร์ออโต้ให้เลือกแบบเยอะมาก สีให้เลือก4สีนะคะ มีสีเทา มีสีบลอนด์มีสีดำแล้วก็สีขาวมุกนะคะ ชื่นชอบสีไหนลูกค้าสามารถ request ได้เลยนะจ๊ะ นี่จอดอยู่ด้านหลังคนนี้สวยๆตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นรถของน้องเปานะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเรานี่เอง สวยมาก เลือกแต่งเป็นแม็ก TE 37นะคะก้านยกหยอดแดงสีดำเงาแบบนี้นะคะ ของแต่งล้อแม็กนะคะ แถมฟรีหมดเลยทั้งดุมนะคะ ดุมจุดตรงกลางเป็นดุมเหล็กแบบนี้นะคะน็อตแล้วก็ครอบเบรกนะคะ request สีเลือกสีได้ สเปคยางใหญ่นะคะ ถ้ากรณีลูกค้าไม่โหลดนะคะ ถ้าไม่โหลดเลยความสูงเดิมๆนะคะ แนะนำให้ใส่สเปค 265/60 นะคะ ขอบ 18 แต่ถ้าอยากจะโหลด ถ้ายกสูงการโหลดจะเป็นการโหลดย้ายแหนบนะคะ ก็จะแล้วแต่ step นะคะที่ชอบหน้า 1 หลัง 2 หน้า 2 หลัง 4 หน้า 3 หลัง 5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ สเปคยางเราก็จะเลือกให้ตรงกับความต้องการตรงกับสเปคการโหลดของลูกค้าด้วยนะจ๊ะ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 29,000 บาทลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ ของแถมทั้งหมด 20 กว่ารายการนะคะ ที่แถมให้ฟรีนะคะ แต่งแม็กให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญจองโปรโมชั่นเดือนนี้แค่ 1,000 บาทเท่านั้นพันเดียวนะคะ จองเข้าบริษัทนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหายไปไหนเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบริษัทนะคะ คุณจะได้แถมเพิ่มฟรีชุดล็อกฝาท้ายป้องกันไฟท้ายหายต้องมีแล้วนะคะ ตอนนี้ใครไม่มีเอามากเชยมากนะคะ เพราะว่าไฟท้ายของเราอ่ะมันหายง่ายนะคะ ดังนั้นใส่ชุดล็อกฝาท้ายป้องกันไฟท้ายหายเข้าไปนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ใส่นั่นก็คือชุดปลดล็อกหน้าจอนะคะสำหรับการดู YouTube แบบไม่สะดุดลูกค้าที่ออกรถไปแล้ว ถ้าไม่มีชุดปลดล็อกหน้าจอจะทราบอยู่แล้วว่า เราจะดู YouTube ในขณะที่นำเบรกมือลงไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นต้องใส่ชุดปลดล็อกตัวนี้ไปพอหนิงใส่เข้าไปปุ๊บลูกค้าดู YouTube ได้ตลอดเส้นทางเลยขับขี่อยู่หรือดึงเบรกมือขึ้นเบรกมือลงนะคะ ก็ไม่สะดุดดูได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถแล้วก็ไปคุยกับลูกค้ากันนะคะว่าออกง่ายไหมนะคะเป็นยังไงบ้างรถสวยถูกใจไหมไปจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีน้องเปาแล้วก็น้องเรียวจ้ามาจากไหนเอ่ย
ครับ ลาดกระบังครับ
ไกลไหม
ไม่ไกลครับไกล
ไม่ไกลนะคะก็ใกล้ๆนะคะ
ครับผม
รถสวยถูกใจไหมน้องเปา
สวยถูกใจครับ
ถูกใจมากเลยนะคะ เป็นใช้ชื่อน้องเปาซื้อคนเดียวหรือว่าซื้อร่วมกันกับน้องเรียวจ๊ะ
ซื้อคนเดียวครับ
ซื้อคนเดียวนะคะ จากไฟแนนซ์ของธนาคาร ธนาชาติหรือธนาชาติผ่านง่ายไหมจ๊ะ
ธชาติ ง่ายครับ
ผ่านง่ายมาก ติดตามพี่หนิงมานานแค่ไหนแล้วเอ่ย
เกือบปีหนึ่งแล้วครับ
เกือบปีแล้ววันนี้มีของขวัญให้น้องเรียวด้วย
ครับผม
ใครจะเป็นคนต่อสโลแกนตามมานานเนี่ยแล้วมารับรถเองนะคะ ลูกค้าจะทราบอยู่แล้วว่าจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่กลับบ้านนะคะ ให้เขาตอบเลยเนาะหนูรอรับของขวัญอย่างเดียวนะคะสโลแกนพี่หนิงคืออะไรจ๊ะน้องเปา
ครับ ออกรถกับพี่หนิงโอเคที่สุดครับ
ออกรถกับพี่หนิงโอเคที่สุดนะคะ ของขวัญชิ้นใหญ่ใหญ่กว่ามอเตอร์นอยอีกตัวใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้ก็รับตุ๊กตาพี่มียักษ์นะคะ กลับบ้านตัวใหญ่ๆไปเลยไปให้น้องเรียวก่อนเอาหายไปเลยคนรับอยู่ไหน <laughs> ตัวใหญ่มากนะคะ ก็แค่ตอบสโลแกนง่ายๆแค่นั้นเองนะคะ ก็รับของขวัญชิ้นใหญ่กลับบ้านเลย ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองมาให้ทั้งสองคนเยอะๆเป็นล้านเป็นล้านเลยนะคะเฮงๆรวยๆจ้ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปสวยๆนะคะ ของน้องเรียวแล้วก็น้องเปาฝากแฟนเพจกัน
เดี๋ยวลอง
นี่ จ้ะเดี๋ยวรอทำพิธี9:19 น.นะคะ นี่อวดท้ายหน่อย พ่นดัมเบรกข้างหลัง ใครชื่นชอบแบบนี้นะคะพี่หญิงพ่นให้ฟรีนะคะดัมเบรกตรงนี้นะคะ ดุมเบรกจะเป็นสีแดง สีดำนะคะ สีเหลือง สีส้ม สีจี๊ดๆแบบนี้นะคะ ก็ request ได้เลยนะคะ นี่เลยโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 29,000 บาทลูกค้าได้ครบหมดเลยนะคะแบบนี้เลย สวยถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบหนึ่ง4ประตูยกสูง รุ่น Z สีเทาแลมโบนะคะ แม็กใบพัดนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย